สวัสดีครับทุกคนพบกับผมคนป่าบ้าเกมเช่นเคยครับวันนี้มาอยู่ผมจุด GTA Online เหมือนเดิมฮะกับฝอยทองเหมือนเคยอันนี้เรามากับรถหรูครับวันนี้นะฮะ และข้างหน้าอ่าตอนนี้มีอะไรโอ้ มีคนนอนครับอันนี้นะฮะ บอกว่าอย่าดื่มเยอะเพื่อนโอ้ my god เออตรวจสอบดูดิ ยุงกัดหรือเปล่านะครับอืม โอเค ปลอดภัยดี โอเค หน่อยดีเพื่อนไปละไปตังค่าน้ำมันนะเจ็ดพันโอเคสวย เปิดคลิปมาทุกคนครับทำภารกิจแบบว่าเออชิวๆนะฮะนะเบาสมองผ่อนคลายนะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูว่า ในอู่รถเรานะครับมีใครเอารถมาให้เราทำหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ลงมานี่ อ่าเดินไปดูครับเหมือนจะมีนะอันนี้นะฮะ อ่ามาแล้วผมทุกคนตอนนี้โอ้เป็นรถแบบรถจี๊ปโฟร์วิวนะครับอันนี้ โอ้สภาพ ถ้าซื้อนี่หกแสนเจ็ดนะฮะทุกคนตอนนี้โอ้โห เรายังไม่ต้องการครับเราเอามาขายดีกว่าครับนะฮะทำให้มันดีแล้วเอาไปขายครับทุกคนเนี่ยฮะ เชื่อมือครับในการทำของผมครับช่างฝอยทองคนนี้นะครับ ลุยครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับวันนี้จากสีดำที่ดูแบบด้านๆเมื่อกี้นะครับให้เป็นสีแดงสดใสหนึ่งนะฮะ ดูโฉบเฉี่ยวนะฮะดูทันสมัยหนึ่งนะเราตัดด้วยสีดำครับเนี่ยตัดแบบว่าตัดตัดขอบครับอ่าแล้วก็ แต่งท่อหนึ่งฮะนี่ท่อนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่าเดี๋ยวดูกันหนึ่งนะครับอันนี้บังโคลนนะอันนี้อ๋อกันชนหน้าครับกันชนนะอันนี้กันชนเป็นแบบว่านี่ครับ ดูแบบว่าดูหรูขึ้นมานิดหนึ่งครับนะอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนลายไหมลายลายอ่าลายแบบสนิมนะข้างหน้า นะเป็นความตัดกระแดงสวยครับบังโคลนข้างล่างครับกันโคลนดีดนะอันนี้กันน้ำดีด ข้างในนี่เป็นโครงเหล็กนะโครงเหล็กเป็นข้างๆอย่างนี้ครับนะติดโครงเหล็กไว้ด้วยครับ นี่ครับติดแหลกข้างบนด้วยฮะนี้ไว้ขนของนะแล้วก็ข้างล่างมีที่เหยียบโอ้ไม่ กระโปรงหน้านะครับเราเปลี่ยนเป็นแบบว่ายังไงดีนี่ครับแบบ นี่ครับคลายความร้อนดีครับนี้เปลี่ยนแม็กนิดนึงครับเพื่อความสวยงามอ่า เพิ่มลายตรงล้อนะฮะ ให้ดูทรงแบบแรลลี่นะโอเคครับทุกคนเสร็จครับอันนี้ ส่งเลย ไปครับ อ๋อ โหอยากได้เองเลยว่ะดูดิอย่างเท่ทุกคนเป็นไง โอ้ my god คันนี้ แต่งมาอย่างสวยจากรถเก่าๆครับเอ้ย ใครไปนะ เออ เหมือนเดิมไหมครับ เอ่อ ครับน้องมาครับน้อง อือหือ อือหือโพสท่าซะด้วย อืม โอ้โห ใจเย็นก่อน น้องเอ๋ย อืม ว่าไงจ๊ะ มาไหม นะ เอาไหนวะ คันนี้สองหมื่นห้าเดี๋ยวไปขายอะ เอาเข้ามาเฉย
Take me to a nice, secluded spot.
โอ้ได้เลยจ้ะน้อง จะไปหาที่ดีๆใช่ไหม โอเค พี่จะพาไปเอง ไปส่งรถกับพี่ก่อนนะ ไปจ้ะ เนี่ยแหละ ที่ดีที่สุดแล้ว รถพี่นะครับ ไปครับ อยู่ก็มีคนมาส่งรถด้วยครับ อันนี้ อ่า เปิดเพลงฟังจ้ะน้องนะฮะ ไง เพลงเพราะไหมรถพี่ ลำโพงดีมากเลยนะ ไปครับน้อง พาน้องซิ่ง ไปแล้วครับ ไม่ต้องกลัวน้อง ปลอดภัยมาก รถคันนี้ของพี่ ไปครับ เรามาส่งลูกค้าแถวนี้ครับ ตรงเอ่อสนามบินนะฮะ อันนี้อยู่ไหนวะคุณลูกค้า ผมพาเอ่อน้องมาด้วยครับ ได้คุณลูกค้าจะไม่ได้ไว้ว่านะฮะ จอดคุณลูกค้าครับ โอ้คุณลูกค้าก็ใช้ได้แล้วเนี่ย อ่า ลูกค้าครับเนี่ยเป็นไงครับ โอ้ ดีใจไหมฮะ เออผมพาน้อง เออ เฮ้ย เอ้า ไม่มีคนอยู่ในรถ ทุกคน เฮ้ย โอ้ แล้วส่งได้ครับอันนี้ได้ห้าหมื่นนะอันนี้ เรารับใครขึ้นรถมาวะเมื่อกี้ โอ้ my god เหมือนจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ใครโทรมาตกใจ เรามาภารกิจ คาโก้เลยทุกคนครับนี้หากล่องเหมือนเดิมครับทุกคนนะ
There's the box.
หมายครับ ลงบางล่างนี้ อ๋อว่าไงเพื่อน
Hey, Jefe, I got a good one. Big oil importer just got a shipment hit by pirates.
งานอะไรก็ว่ามาเลย
Crazy, right?
น้อง พร้อมทำงาน
We got a way to make money out of this.
โอเคครับ เหมือนต้องไป เอ่อ
So, the oil's all gone,
เดี๋ยว ว่าไง ลังไป
but get this. Once you got that, just head up in there and get to it.
ได้เลยเพื่อน โอเคครับสรุปคร่าวๆนะทุกคนต้องไปอ่า ใต้น้ำลึกนะครับ เหมือนจะมีภารกิจใต้น้ำเกิดขึ้นกันตรงนี้ทุกคนไปดูฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เออไปที่มิลเลอร์พาร์คครับวันนี้ ไปครับคันนี้เราไวอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับ รถคันนี้นะฮะ ไปครับ มาแล้วจ้าผ่ากลางสวย นี่บีบแต่ เดินเครื่องเงียบมากคันนี้เป็นไงครับ ทุกคน รถฟรีโอ้สุดยอดนะฮะ ไปครับ ภายในแต่งเป็นสีเขียวเหลืองแดงโอ้ หมุน ยังอยู่ครับผม โอ้ อะไรเพื่อน ป่าไฟแดง วันนี้นะ ตรงมานี่เออ ถอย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  นี่ครับ สายนี่ทุกคนฮะ เราเจอแล้วครับ เราต้องไปดูเอ่อนี่ครับ อ๋อหลังรถนะฮะ search ครับเปิดประตูหลังรถนะเปิดกระโปรงรถปุ๊บขึ้นมา เฮ้ยอะไรวะอ๋อได้กระเป๋ามาครับปั๊บโอเคเป๋าพร้อมเพื่อน ไปฮะ ไปที่เอ่อ ปาโตริโนไฮแลนด์นะฮะอันนี้ อ่าไปครับ จะไม่ไกลเท่าไหร่ครับทุกคนตอนนี้ตรงมานี่ครับเรา ตัดผ่านขึ้นเขาเลยฮะ ความไวลงมานี่โอ้ไหลลงเนิน ยังอยู่ไง ไปครับ เหินข้ามไปเลยครับข้ามทางรถไฟโอ้ ความ ไต่เขาวันนี้ครับเรานะ รถเราเบาครับนี่ครับแม่เบาสบายเหมือนปุยนุ่น ลงมาแบบนิ่มๆเป็นไงฮะ ยอดปะ เร่งเครื่องมาเลยฮะเราตอนนี้ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับทุกคนอีกประมาณไม่ถึงโลนะฮะ อ่าน้องว่าไงครับโอ้ยหมุน
Fair warning, we ain't the only ones that know about this wreck.
สวยยังอยู่ โอเค นี่ครับข้างหน้าทุกคนอยู่ข้างล่างนะครับโอ้โหเต็มเลยฮะ ขอดูสิอือทำอะไรกันอะ ฮะ หนุ่ม ไหนส่องดูสิ มั่วสุมอะไรกัน ฮะ โอ้โหอยู่บนบาน มีเรือมีทั้งเรือมีทั้งรถทั้งโอ้โหเต็มหมดเลยฮะทุกคนปืนกลด้วยครับเปิดเลยครับเรานี่ครับหนึ่งตัวยังไงหนุ่มไม่โดนเนี่ยยิงไม่โดนเรายิงไม่โดนเราอยู่สูงไกลมากนี่ไงเราได้เปรียบครับนี้สองตัวสามตัวเอาเดครับยังไงครับ หลบทำไมสี่ตัวหมดดงก็บอกเลย อันนี้ยังไงครับ แอบหลังเกวียนทำไมหนุ่มนี่ไงแอบหลังเกวียน นะยังไง นี่ไงไม่โดนหืมอยู่ไกลมากทุกคน เล็งดีๆ โอเคสวย พร้อมอืมเอาเด้เอาเด้ เหมือนจะหมดนะนี้ทุกคน สวยครับเราเคลียร์ได้เยอะแล้วครับเราขับรถลงไปเลยฮะ ถอยหลังมาก่อนตอนนี้เฮ้ยไม่เลยวู้ อืมยังอยู่ นี่ครับเราต้องไปเอาอ๋อตะกายดำน้ำครับ เพื่อช่วยดำน้ำนานขึ้นครับ โอ้ผมว่าแล้วกล่องมันอยู่ข้างล่างแน่นอนใต้น้ำอันนี้ โอ้ยยังไงหนุ่มยังอยู่อีกเหรอ มาเลยครับอะไรโนโนโน นัวเข้าไปครับอืมสาดเข้าไปโอ้ยรถมันแรงเกินอันนี้ฮะ เรียบร้อยครับ หมดครับนี้ ยอมหนุ่มยอมซะเรียบร้อย นี่ครับทุกคนต้องหานี่ครับ นี่เอาหน้ากากดำน้ำมาครับนะฮะหน้ากากช่วยหายใจครับใต้น้ำโอเคครับเราใส่แล้วไปครับทุกคน ต้องไปตรงนู้นเลยครับกลางทะเลฮะอันนี้โอ้โห เดี๋ยวหาที่จอดรถดีๆครับหามุม ลงดำน้ำทุกคนครับอันนี้ ไปครับ ข้างหน้านี่ทุกคนครับโอ้โหดูครับเต็มเลยฮะ โอ้ my god นี่ครับมันมีกล่องอยู่ข้างล่างครับ คอนเทนเนอร์นะโอ้โห อยู่กลางทะเลทุกคนใต้น้ำเจอที่แล้วเรา ถอยหลังจอดตรงนี้ครับ เนินตรงนี้ผมว่าใช้ได้แล้วภูมิศาสตร์ดีแล้ว นะฮะเข้าดงป่าตรงนี้โอ้เป็นไงโอ้ออกไงวะเนี่ย นี่ครับดูสิครับทุกคนโอ้โหมีฮอมีอะไรแบบเรือ มันแบบว่า ลาดตระเวนครับอันนี้ ก็ได้ข่าวว่าข้างล่างเนี่ยคือแบบเหมือนเรือสินค้าล่มนะฮะไปทุกคนลงน้ำเลยครับ ลงมาดูก็เราอันนี้ ดักมาแล้วครับ โอ้แล้วมีเอ่ออากาศหายใจให้อยู่ยี่สิบอันครับอันนี้นะฮะอากาศหายใจทุกคน เรา มีอยู่ครับใช้ได้อยู่ยี่สิบอันครับ ดูทุกคนเถอะโอ้โห เรือเริ่มเต็มเลยทุกคน นี่ครับ ซาก ไททานิกหรือเปล่านี้ เรือล่มในหนองเจอแล้วครับเรา ติดระเบิดเลยโอ้เลย โอ้ กลับมาก่อน โอ้ว่ายเลยครับว่ายยากในน้ำเนี่ยครับอืแล้วเราก็ติดระเบิดลงไปครับป้าบ โบะเข้าไป ซี โฟร์ นี่ไงที่เรามา ปึ๊บ ไปทุกคนครับ ถอยออกมาก่อนครับ ห้าสี่สามสองหนึ่ง อุ้ม อ้าว ว่างเปล่า แล้วมันรู้ว่าทุกคนโอ้ตัวนี้ฮอเฮอมาบินมาแล้วครับโอ้ข้างบนหัวเรา โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ไม่มีของ โอ้ my god หาใหม่ครับ อันที่สองทุกคนตัวนี้เราต้องหาทั้งหมดสามอันนะฮะ แปะอันที่สองไปเลยครับโบะเข้าไป โอเค ต้องมีแล้วเพื่อนโอ้โหตอนนี้ alert แล้วครับมันรู้หมดแล้วครับมันอยู่ข้างบนหัวเรา รอระเบิด สามสอง ตูม เจอกันแล้วครับทุกคนของไง เจอแล้วฮะลงไปเอาเรา ฟาบหนึ่งอันครับ มาแปะต่อทุกคนครับ มีว่านี้ แปะเข้าไป รอระเบิดตุ้มสวยครับทุกคนตัวนี้เจอแล้วครับอีกหนึ่งเก็บขึ้นมา โอเคครับ หาต่อครับ เหลืออีกสองตู้เท่านั้นทุกคนกับอีกหนึ่งอัน เจออีกตู้ระเบิดตู้มอ้าวตู้นี้ว่าง ไปทุกคนอีกตู้สุดท้ายครับเรานี้ อันสุดท้าย ต้องมีแล้วล่ะตู้นี้นะครับ แปะขออนุญาตแปะ นะครับ ปาบเข้าไป โอเค เฮ้ย ขอมาของเพื่อนเออ เออ เออ โอเคสวยได้สองพันหมดทุกคนโอ้ไม่ ตูมระเบิดโอเคสวยครับ อยู่ข้างล่างแน่นอนครับอีกอันหนึ่งของ ได้มาแล้วนี้ทุกคนโอเคกลับที่ safe house ครับ ไปที่ safe house ครับตอนนี้จะผ่านไปยังไงดูฮอสามสี่คันข้างบนครับ เราว่ายผ่านตรงนี้มาแอบสาหร่ายซ่อนตัวเป็นไง ไปครับ โอ้มันเริ่มยิงไปแล้วครับโอ้ย เริ่มน้ำเริ่มตื้นครับมันเริ่มเห็นเราแล้วครับดำหนีก่อนขึ้นเนินนี้ โอ้ยมาดิอาวุธผมพร้อมแล้วว่ะโอ้ยลื่น โดดขึ้นมาครับโดดขึ้นก่อน หุ้ย ยังก่อนหนุ่มใจเย็นก่อนเฮ้ย ตามมาทำไมเอาไปเลยครับเปิดแล้วครับแล้วเราวิ่งไปที่รถเราครับตอนนี้รถอยู่ไหนวะ นี่ครับเราจอดตรงนี้ครับอุ้ย โอ้ เอ้ย มาเด้หนุ่มเอาโดนหางสวย เหลืออีกลำครับปล่อยไปเลยครับเรา ถึงรถแล้วครับเราเปิดรถขึ้นครับตอนนี้ ไปก่อนแล้วหนุ่มตามทันหรือเปล่าคันนี้ พี่บอกเลยว่าไวมากไปครับขึ้นเนินเลยครับเป็นไง จอดไว้ทางหนีทีไล่อย่างดีโอ้ปั่นหนึ่งเลยนะ เราขึ้นเนินหนีเลยฮะ ไม่โดนหรอกหนุ่ม ไปจ้าเฮ้ยลงมานี่ ไปครับ สวยครับวันนี้ เลาะมาครับเรา ลงสู่ถนนใหญ่ โอเคสวยไปนู่นครับไปที่เอ่อ safe house นะฮะ ต้องเอาของไปส่งนะฮะ ปั๊บ ปัดตูดมานี่ สวย เข้าโค้ง เป็นไง ไปครับทุกคนผ่ากลางวันนี้โอ้รถเราไวอยู่แล้วครับวันนี้ถอยเพื่อน ลงสะพานครับเรานี้ ใกล้ถึงแล้วทุกคนครับนี้ผ่านโค้งเข้าไป นี่ครับมุมมองแบบโอ้ รถแข่งนะเอาเดี๋ยยังไงนี่โชว์ล้อแม็ก ถึงแล้วครับนี้ ขวาข้างหน้าทุกคนดิฟเลย เป็นไง ยังอยู่คุมสบายๆโธ่ บีบแต่ละเพื่อนซ้ายนี่ครับไปต่อฮะ เฮ้ยใครยิงวะโอ้มันตามมาแล้วครับโอ้ยไอหมอนี่มันเกิดใหม่มาแล้วครับเราถึงข้างหน้านี่ครับเราถึงแล้วครับ safe house นะฮะ ซ้ายมือนี่ครับปัดแล้วเกินรถ ป๊าบขึ้นมา สวยครับ จอดเราไปครับเข้าไปข้างในครับ โอ้ โอ้ย ประตู อ้าวยังไม่จบเลยเนี่ยโอ้ ต้องขับรถไปส่งนะครับอันนี้ อ๋อขับไปที่ warehouse เราครับโอเค
Hey, I just heard from their guy.
เอ อ
Sounds like it all went to plan.
ไปเพื่อนเรา ไปเลย
Good shit. Get that stuff back here and we'll do the rest.
โอเค ได้เลย เอาของมาเก็บครับที่ warehouse เราครับทุกคนตอนนี้นะรีบไป โอ้ยถอยไปครับมันยิงมาแล้วโอ้ มาเลยหนุ่มไม่ทันหรอกโดดข้ามมานี่ครับรถเรามีหลังคาป้องกันกระสุนได้อย่างดีนะ ดิฟ สวยจอดตัวนี้ส่งของ นี่ทุกคนแล้ว special cargo ครับโอ้โหหกแสนใช่ไหม ดูดิ โอ้ my god โคตรเอารวยนะวันนี้ จะจะ ปุ่มกลุ่มกะกะจะกระปุ่มกลุ่มกะเพลงอะไรวะเนี่ยโอ้โหตอนนี้มาทำภารกิจครับทุกคนตอนนี้ เราต้องทำการขโมยรถนะครับของแก๊งนี้นะครับแก๊งฮิปฮอปนี้นะฮะเพื่อไปทำแบบการป้ายสีนะครับ ขับรถเขาไปจัดการเป้าหมายนะครับ นะฮะป้ายความผิดให้กับแก๊งนี้นะครับอ่าสบายๆครับไม่พูดมากครับยืมรถหน่อยเพื่อนนะยืมรถหน่อยเพื่อนโอ้ยใครยิงวะโอ้ โอ้ my god ยิงมาทำไมหนุ่มเฮ้ยข้างหลังตื่นมาทำไมหลับไปเลยหนุ่มโอ้โอ้ยไอ้นี่เล่นเป็นหลบหลังรถเราโอ้ my god ระเบิดดีไหมระเบิดไม่ได้อือหือ ยังไงอืมยิงดิยิงอัดทำไมดิจะตายทุกคนแดงมาเลยสู้โอ้เกือบตายเติมเลือดแป๊บนึงโอ้เกือบตาย ไปครับทุกคนเรียบร้อยครับเราได้รถเข้ามาแล้วครับนี่รถแก๊งของโอ้โห เปิดเพลงมาก็เยอะ เฮ้ เย่อ่าอ่าฮะ ไปครับทุกคนตอนนี้เป้าหมายอยู่ข้างหน้านี่เองครับตอนนี้ไม่กี่เมตรนี่เองนะฮะอู้ชนโอ้ my god เฮ้ยหนุ่มไปไหนเฮ้ยหนุ่มเอ้า เฮ้ยหนุ่ม พวกเราแก๊งฮิปฮอปเอง ไปไหนหนุ่มรถมันไวมากทุกคน เฮ้ยโอ้โหรถโทษเพื่อนรถมันเฮ้ยไปไหนจอด เฮ้ยโอ้โหดูรถมันดิรถมันโกงเกินมันโกงเราทุกคนโอ้โหเหยียบมิดเลยดูมันดิ มันเหยียบหนี รอด้วยไอ้หนุ่ม เออจะไป ยิงไม่โดนเลยวันนี้ ขับตามมันนี่ครับดูมันล้มไวมากครับทุกคนโอ้ไม่ก็ปิดเพลงมันหนึ่งฮะ เอาดิชนโอ้ อีกอย่างวะเนี่ยโอ้ ไปครับรีบไปครับไม่ทันแล้วมันขับไปนู่นแล้วโอ้ เอาเฮ้ยฝาโปร่งโอ้ดีนะครับจะให้เบาขึ้นครับรถเราไปครับรีบไป จังหวะลงเนินทุกคนครับใช้เป็นประโยชน์ครับนี้ เหยียบไปเลยครับ มาเลยไหลตามลงเนินมาแล้วครับอันนี้ ไอ้หนุ่มหนีไปไหนไอ้หนุ่ม อืมมันขับแบบเล่นเป็นครับดูมันเล่นเป็นทุกคนดูฮะ เฮ้ยไอ้หนุ่มจอด มันขับหลบกระสุนมาดิเอ้ยจอดนี่จอดไปจอดดูมัน ยังอยู่ครับโอ้โหมันชนคนทุกคนโอ้โหกระจายไอ้หมอนี่ข้างครับข้างไปแล้ว เอ้ยอยู่ตรงนี้อ้าวชนตูดเสียหลักโดนดิครับงี้มาดิครับหนุ่มยิงอัดทำไมครับยิงอัดมาดิยังไง เรียบร้อย นะฮะโดนไปครับเช็คโอเคครับ เรียบร้อยครับเป้าหมายเราครับไปครับ นี่ครับทำการป้ายความผิดให้กับแก๊งฮิปฮอปนะอ่ามันจะนึกว่าแก๊งฮิปฮอปเป็นคนทำนะครับเราก็จะรอดครับนี้โอ้โหดีครับโอ้โหผ่านเลยครับนี้ ไฮคอมพีท แปดหมื่นห้าสวยเลย อ๋อ ยอด โจโจฮะอันนี้ทุกคนครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะฮะทุกคนกับรถเด็กฮิปนี้นะฮะลาท้ายคลิปกันไปนะครับโดดเด้งดึงเป็นไงทุกคนโอ้เอาว่ะเอาเรื่อง ไว้เจอคลิปหน้าทุกคนครับ แล้วเจอใหม่ครับคนป่าบ้าเกมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะไปแล้วครับ
Shake it, shake it. Shake it, shake it.